ขยัน
อุ้ย ดีดีดีจ้า ดีดูหิวใช่ดีหิว นี่เป็นเหมือนข้าวเที่ยงเรานะ เที่ยงกับเย็น
เขาบอกช้างก่อหลังหนักไหมคะ
<laughs>
แม่เลือกเขาเป็น
ที่มาไลฟ์แป๊บเดียวนะทุกคน มาไลฟ์นั่งกินเล่นอะไรเงี้ย กับครอบครัวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะไปอยู่กับครอบครัวละมงช้างสวยมากค่ะ เป็นของตกแต่งบ้านนกทุกคน ไหนบอกลดน้ำหนักอ้าวปลาเผาเนี่ยปลาเผาเนี่ยมีปลาเผาอยู่
แต่มือกินอะไร
กินปู ปูไม่ได้อ้วนปะ
คอเลสเตอรอลสูง
คอเลสเตอรอล พุ่งปี๊ด
นิดเดียวเอง
ให้ที่ติดนิสัยคำพูดคนอ้วนของพี่ชี่ไปเหรอ
Enjoy eating with your seafood and family. Thank you. หิวเลย Now I'm in Phuket. That is my hometown with my family, my sister. ซีฟู้ดไม่อ้วนเห็นไหม I love you.
คนที่บอกว่าอ้วนนะไม่อ่านนะ
ไม่บอกไม่อ่าน นี่พี่หิวนะงั้นมากินกันครับ
อร่อยไหมโอเค
พี่ได้ควรเปลี่ยนที่นั่งนี่ก็ว่างั้นเหมือนกัน รู้สึกคิดผิดมากเลยนะนั่งตรงเนี้ย พี่เอาหลอดไหมอ๋อ ถ้าจะดูดขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> สบายดีครับผม ช้างจ้องตาไม่กระพริบเลยค่ะ น้องดุดูดุดุนะคะ ก็ต้องกลับคืนเลย ต้องมาต้องกลับไม่โกง
ใส่มาลงเล็บ
อุ้ยแม่หนูรักแม่อ่ะ
ของพ่อ
อ๋อโอเค
ใส่มาลงเล็บกับ
กับมะนาว
ไม่ให้หรอกนะ
แล้วก็เอาไปให้พ่อเนาะ
ไม่นี่มีมันด้วยนะ ไม่แยกมันดูดิ
อุ้ย
อุ้ย
อิจฉาละสิอิจฉาละสิอิจฉาละสิ
พี่ดีกลับไปกรุงเทพเลยปะ
ไอ้ที่กลับไปเลย
ไม่ต้องอยู่แล้ว
กลับไป
โดนไล่โดนไล่
เธอ
แม่
อิจฉาละสิอิจฉาละสิอิจฉาละสิ
เอามา
เออได้รับความรักกับแม่ได้รับความรักจากแม่
เตะให้ดีออกจากกลุ่ม
ด่ารอด้วย ขออนุญาตเตะให้เดียวจากกูป่ะ
เออ
เลิศว่ะ
ชื่อนึกว่าของพ่อเลย
เนี่ย
มีหลายแผ่นที่ใจเย็น
พ่อซื้อแบบนี้นะ
ขอให้เธอลองใจเย็นแล้วฟังฉันสักหน่อย ว่าฉันได้รับความรักจากแม่แหละ
กลับไปเลย ไม่ได้เลย แม่เดียว
แม่ ที่ไม่ขับไป
อ่ะแม่
เดียว
ส่งอะนะ
นี่คือให้แม่ที่ไม่ขอแบ่งใคร
อ๋อ ไฮดี้ไม่ต้องแบ่งก็ได้นะถ้าใส่ขนาดนั้นน่ะ
ไม่
เรียกว่าแบ่งเหรอเรียกว่าไม่มีที่จะวางแล้วนะ
จริงๆคืออยากใส่เพิ่มแต่เดี๋ยวมันกลัวมันหล่นเยอะเกินหอพัง
ก็เบาๆป่ะ ขอบคุณครับ คราวหน้าน้องไม่ให้กลับบ้านแล้วนะ <laughs> พี่ก็ไม่ให้กลับนางบอก
พี่ก็ไม่ให้กลับ
จริงจริงๆรอบนี้ก็ไม่ให้นะดื้อนะ
แหมทำเป็นบอกไม่รักปากยื่นมะนาวให้เอ่ยพริกไทยเอ่ยเกลือเอ่ย
ปากยื่นมะนาวโอ้โห
ฉันใช้ปากคาบเลย
โอ้โห
ปากบอกไม่รักแต่มือยื่นอ่ะแก้ก่อน
ปากยาวเชียวปากยาวเชียว
ตำนานใหม่มาแล้วขอร้องขิงเก่ง <laughs> มันก็อย่างนี้แหละพวกเราอ่ะ
ขออนุญาตเกลียด เกลียดค่ะ
ต้องใส่เยอะเลยนะ
ครับไม่ใส่เยอะครับเพราะอ้วน
แต่มือไม่หยุด
แหมไม่หยุดบีบเลย
หมดสภาพนางงาม
ทุกคนเวลาเราอยู่กับครอบครัวมันก็จะ feel นี้แหละเราคงจะไม่มานั่งเก๊กภาพนางงามแบบตอนเรานั่งกินกับครอบครัวอะไรอย่างนี้กันหรอกเนาะมันก็จะเป็น feel นี้นะครับอันนี้ก็คือแบบ real real no fake เลยนะจริงๆ เพราะว่าจริงๆไฮดี้อ่ะอันนี้นี่คือถือว่าเบาแล้วนะ ปกติอยู่กับครอบครัวหนักกว่านี้นะ
เกรงใจคนในไลฟ์อยู่แหละ
นี่คือเกรงใจคนในไลฟ์อยู่เดี๋ยวเขาจะยิ่งตกใจกันไปใหญ่อะไรเงี้ยแต่เราก็ยัง keep ความ character ความเป็นตัวเองอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ไลฟ์นานๆนะ
จริงๆ
เขาว่ารับนานๆหรอไม่เอาอ่ะเดี๋ยวคนจะยิ่งเห็นไปเยอะมากกว่านี้วันนี้มาแปลกวันนี้มาปกติค่ะไม่ได้แปลกเลยอยู่กับครอบครัวเป็นอย่างนี้
พี่ดิ
แตกเป็นปกติ
ปกติให้ได้แปลก
<laughs>
ต้องแปลก
แตกเป็นปกติ
จริงๆคือแปลกเป็นปกติ
รีวิวจังเลย
แต่เวลาอยู่ข้างนอกแล้วทำตัวปกติอันนั้นคือแปลก
แตก
เฟกเป็นปกติ ทำให้ดูเป็นปกติ
เห็นเม้นหนูไหมเห็นครับผมขอแบบกินไปหัวเราะไปหน่อยนะคะฉันจะเคี้ยวยังไง
จะติดคอนะ
ม้วนหน้าทีหนึ่งแมท ไว้เดี๋ยวไปไลฟ์ใน TikTok ได้ไลออนแล้วจะม้วนหน้าลงสระว่ายน้ำโชว์เลย ล้อเล่น
เร็วนะ
<laughs> ไม่ได้ชุดว่ายน้ำมา
กลัว
จะร้องไห้อ่ะอร่อย
ไอเดีย แม่มันไม่ยืนให้ด้วยอ่ะ
แม่นี่ขอไม่แบ่งมันได้ไหม
ไปดิ
ถ้าแบ่งหนึ่งต้องแบ่งถึงสอง แต่ว่าเราไม่ควรแบ่งใคร แม่ขอแบ่งแม่ได้ไหมที่ว่าแม่จะต้องกินคำเล็กกว่าพวกมันแน่นอนเลย
ถ้างั้นก็จะแบ่งทั้งสาม
ไม่กิน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น อ่ะ มึงอย่าอ้างกว้างเกิน มึงรออีกแผ่นหนึ่งจากแม่ได้ไหม
หวงของกิน
ทำไมเป็นคนเด็กขี้ห่วงอ่ะ
พี่กันหวงของกินเฉยเลยไอ้นี่
จริง
รีวิวพี่น้องของกินเป็นเรื่องสำคัญ
เราก็ห่วงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ขออนุญาตไม่พาไปไกลกว่านี้โอ้โหเต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มคำ
ถ้าทุกคนมีพี่น้องทุกคนจะเข้าใจ
ใช่ ทุกคนจะเข้าใจโมเมนต์นี้ ถ้าฉันแบ่งหนึ่งจะต้องแบ่งถึงสอง
อร่อยอ่ะ
อืมแม่ มาแล้วแม่
ถ้าสองตัวนี้ได้เยอะอยู่นะ
ไอ้นี่
แม่ไม่กินเหรอ
ที่กรุงเทพเขาขายเนื้อปูแกะกันด้วยนะ
ผมไม่กินปลา
หนูก็ซื้อเนื้อปูที่แกะแล้ว
ไม่ชอบกินปลา
กินดู
มาทำเลย
มันไม่สดเท่ากันสิประเด็นอ่ะ ขอร้องมึงอย่าอ้ากว้าง
อะไรนะ
ตำนานมึงอย่าอ้ากว้างกูกำเนิด
ตำนาน
อ๋อ ฟันดูผัก
เวลาด้วยนะลูก วัน
เตรียมตัวแล้วเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะ
ก่อนที่มันจะมีตำนานไปมากกว่านี้
กลัว กลัว
รู้สึกว่าตำนานมันจะเริ่มเกิดขึ้นเยอะเกินไปละ
เสียงเหมือนเร่งเครื่องเลยอะ
เสียงน่ากลัวมาก
ชอบเร่งเครื่องอะเราอะ
ไม่ได้กินปูกินปลาก็กินกุ้งครับผม เขาบอกยีใบทั้งบ้านแน่ๆเลย เขาบอกเสียงหัวเราะอร่อยกันทั้งบ้านเลย
ใช่อย่าเอาไฮดี้มาเปรียบเทียบไม่โนไม่
เราหนักกว่าไอ้ที่
แม่
อุ้ย
อุ้ยแม่พูดความจริงออกมา
แม่เล่นตัวเองไง
แม่อย่าเล่นตัว
แล้ว
นะ
เองนะ
ตำนานสร้างได้ทุกวันจริง วันไหนที่ไม่มีตำนานแปลว่าวันนั้นเราไม่ได้ไลฟ์ <laughs> เราไม่ได้ออกกล้อง
ปูมันสดมากดูมัน จะรีบเลย
ครึ่งท้องหรือยังคะบอกเลยยังไม่ถึงเสี้ยว <laughs> แต่เราต้องกินน้อยไงแต่เราต้องกินน้อยลงคือตอนนี้ที่ได้กินน้อยลงแล้วนะพูดเลยว่าไปแบบว่าถ่ายเดียววันเทพเมื่อวานอ่ะพี่เขาแบบก็ซื้อข้าวมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
คำหลับด้วย
เขาก็ถามเราด้วยประโยคที่ว่าอะไรรู้ปะ ให้ได้กินแค่นี้เองเหรอ เป็นไง ขิง ขออวดนิดนึงว่าเรากินน้อยลงนะ
ไอ้นี่ผมสูงมาก
อะไรนะ
ไฮดี้ก็บอก
ไอ้นี่รวบผมสูงมาก
ผมก็ไม่ได้สูงแบบขนาดนั้นปะนี่ว่าก็มัดต่ำแล้วนะ ใช่ตอนนี้ก็กินน้อยลงอยู่ค่ะ แต่วันนี้กินของโปรดเนาะ <laughs> ขอนิดนึงได้ไหมล่ะ เดี๋ยวเรากลับไปวิ่งให้ก็ได้ เดี๋ยววันนี้วิ่งตอนเที่ยงคืน
ต้องไลฟ์ด้วยนะจะดู
แรง
วิ่งนะ
อันนี้แรงเลย
ต้องมีหลักฐาน
ไม่ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหนึ่งแชะแล้วเราก็กลับ
ถึงบอกให้ไลฟ์ไง
พี่ปอนเตรียมหยุม พี่ปอนเตรียมหยุม